ครับวันนี้ก็ได้กลับมาติดตามผล การเกี่ยวข้าวของน้องโอแปลงที่มาดูเมื่อครั้งก่อนนะครับเมื่อวานนี้เกี่ยวไปเรียบร้อยละปรากฏว่าตอนนี้จากดูที่ได้แล้วเอาไปขายที่โรงสีซึ่งมีใบรับรองยืนยันตรงนี้ตกลงสรุปตรงนั้น12ไร่เศษๆถามจากนาสมพรแล้วบอกว่า12ไร่กว่าเพราะปลูกต้นสนไปด้วยตกลงเกี่ยวได้เมื่อวานแปลง12ไร่ได้ข้าวกี่เกวียนเลย
10 กว่าเกวียน
ได้10เกวียนแล้วเดี๋ยวก็จากดูตรงนี้น้ำหนักก็คือได้10เกวียนกับอีก600กว่ากิโลโอ้โหนะฮะก็ถือว่า ตั้งแต่ทำมาถามจริง
ไม่เคยได้
ได้อย่างนี้ไหม
ไม่เคยได้
เนี่ยฮะไม่เคยได้นะฮะตั้งแต่ทำมายังไม่เคยได้นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกและที่สำคัญก็คือเราฉีดวินเนอร์กรีนไปแค่
ไม่เคยได้ ไม่เคยได้ ครั้งเดียว
ครั้งเดียวฉีดไปครั้งเดียวครั้งหน้าเราคงจะต้องทำให้เต็มได้ข่าวว่ายังมีอีกแปลงหนึ่ง
ครับ
ที่มีอยู่4ไร่ตกลงแปลงนั้นก็มีหลักฐานตกลงได้4เกวียนกับ
สี่ไร่ 100 กิโล
100 กว่ากิโลนะครับที่สำคัญก็คือตอนนี้เม็ดสวยคนแถวๆนี้ก็มาถามกัน ว่าใช้อะไรโอ้โหเป็นไปได้ว่าวินเนอร์กรีนจะสามารถที่จะช่วยให้พี่น้องเกษตรกร พี่หน่วยก็จะได้ร่ำรวยนะพรน้องโอได้ร่ำรวยเพราะว่าปีหน้านี่ราคาข้าว คาดว่าน่าจะดีกว่านี้นะครับตอนนี้เราได้แค่เกวียนหนึ่ง 7-8 พันเองนะครับ เนี่ยหลักฐานนะฮะที่โรงสีโชคอำนวยนะครับให้เห็นทั้งสองใบนะครับ อีกใบหนึ่งนะครับใบนี้ นะครับเราก็จะ ตามมาดูทุกครั้งที่มีการทำนาทำดีครั้งแรกยังไม่ต้องชง นะครับปุ๋ยอะไรก็ส่วนใหญ่ครั้งแรกก็จะดีนั่นหลายคนกังวลใจว่าจะใช้ครั้งที่2ครั้งที่3จะดีเหมือนเดิมไหม นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรารอบต่อไปถ้ารอบต่อไปเราจะให้ได้มากแบบนี้หรือดีกว่านี้อีก คราวนี้เราจะใช้ปุ๋ยเม็ดวินโก รองพื้นด้วย นะครับเพราะครั้งนี้เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเม็ดใช่ไหมฮะเราใช้แต่ตัวน้ำฉีดพ่นไปครั้งเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวครั้งต่อไปจะมาติดตามได้ข่าวว่าตอนนี้ของนพรว่าจะเอาไปใช้กับปาล์มด้วยถูกไหมครับ
ครับ
จะไปใช้กับปาล์มละ ตอนนี้เอาไปใช้กับปาล์มกี่กระสอบแล้วครับปุ๋ยเม็ด
30
30กระสอบนะฮะมาดูฮะตอนนี้วันนี้ก็จะไปสัมภาษณ์เรื่องปาล์ม บางที่ได้แค่ ประมาณ1,000 กว่ากิโลหลังจากใช้ปุ๋ยเราไปแล้วประมาณเดือนเศษๆขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลย 2,000 2,000 กว่า 3-4 เจ้านะครับเดี๋ยวมีโอกาสที่จะไปเยี่ยม
ค่ะ
นะของสวนปาล์มและก็นาข้าว
นาข้าว
ที่แถวตำบลแหลม
ตำบลแหลม
นะครับไปกับคุณหน่วยตรงนี้นะฮะก็ขอขอบคุณน้องโอขอบคุณครับนพรฮะที่ให้โอกาสกับปุ๋ยวินเนอร์กรีนมาได้ใช้กับนาข้าวขอบคุณมากครับ